สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางแต้มกันครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดยุทธนะครับ แต้มสองตัวด้านล่าง อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้านะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ต่อมาก็แต้มสองตัวด้านบน อาจารย์คำนวณได้สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แต้มสามตัวด้านบนของอาจารย์คำนวณได้สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ใบนี้แต้มรวมล่างของแอดขุนเดชนะครับ อาจารย์คำนวณได้สาม สี่ หก แปด เก้าทุกท่าน สาม สี่ หก แปด เก้า ต่อมาก็แต้มรวมบนนะครับคำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ใบนี้แต้มล่างของแอดรัฐเกตแก้วสิรินะครับอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด ต่อมาก็แต้มสนบนนะครับอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หกทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มล่าง แต้มล่างของอาจารย์คำนวณได้สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับ สอง สาม สี่ แปด เก้าแนวทางของอาสมหวัง มาด้วยกันก็แต้มสองตัวด้านบนอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับ ถัดมาแต้มร้อยสิบ คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด แต้มร้อยสิบอีกสูตรของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ ต่อมาก็แต้มรอสอนอ คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดเก้า แต้มรอสอนออีกสูตรคำนวณได้สองสามห้าหกเจ็ดแปด ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างใบม่วง ของอาจารย์วันชัย คำนวณได้ศูนย์สองสามห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ศูนย์สองสามห้าหกเจ็ดแปด แต้มล่างอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับสูตรนี้คำนวณได้เจ็ดแปดสองสามสี่ ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มสนบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้หกแปดเก้าหนึ่งสองทุกท่านหกแปดเก้าหนึ่งสอง ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของอาจารย์วิรัตนะครับ สูตรนี้คำนวณได้สองสามสี่เจ็ดแปดทุกท่าน ใบนี้ก็แต้มล่างอีกสูตรนะครับ อาจารย์คำนวณได้สามสี่ห้า หกเก้าศูนย์ แต้มล่างอีกสูตรนะครับสูตรนี้คำนวณได้หกแปดศูนย์หนึ่งสามห้า ยังอยู่กันที่แนวทางแต้มล่างนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดทุกท่าน ถัดมาแต้มสนบน อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสามสี่หกแปดศูนย์ ต่อมาแต้มสนบนอีกสูตรนะครับ สูตรนี้คำนวณได้หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม แต้มสนบนสูตรนี้คำนวณได้หกแปดศูนย์สองสามห้า แต้มสนบนสูตรนี้ของอาจารย์ได้สองสามสี่ห้าหกเก้านะครับ แต้มรอสนของอาจารย์คำนวณได้สองสี่หกแปดเก้าหนึ่ง ใบนี้แต้มรอสนนะครับ สองสี่หกแปดเก้าหนึ่ง มาต่อกันที่แต้มสองตัวด้านบนของแอชวโรจน์นะครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาแต้มล่างของแอดขุนพิพร คำนวณได้สี่ ห้า หก แปด เก้า สอง แต้มล่างสูตรนี้คำนวณได้ห้า เจ็ด แปด สี่ หก เก้า แต้มล่างสูตรนี้คำนวณได้สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ สาม ยังอยู่กันที่แนวทางแต้มล่างนะครับ ใบนี้คำนวณได้สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แต้มล่างใบนี้เลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับคำนวณได้หนึ่ง สอง สี่ หก ต่อมาก็แต้มล่างสี่ตัวเรียงคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า เด่นแต้มล่าง สูตรนี้ของอาจารย์เหลือตัวเด่นทั้งหมดห้าตัวนะครับก็คือหนึ่ง สอง หก แปด เก้าทุกท่านหนึ่ง สอง หก แปด เก้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมัดรวม แต้มล่างนะครับได้ตัวเด่น ทั้งหมดสามตัวก็คือหก แปด เก้า แต้มรองของอาจารย์ได้สองกับสี่ แต้มสองตัวด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดนะครับ แต้มสามตัวสูตรนี้คำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ต่อมาแต้มสามตัวบนสูตรนี้ได้แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับแปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต้มสามตัวสี่ตัวเรียงนะครับ คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามทุกท่าน ต่อมาเด่นแต้มล่างของแอดมุกคำนวณได้ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ถัดมาแต้มล่างของแอดนาคิโนนะครับคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง แต้มสอนอบนของอาจารย์คำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แต้มสามตัวคำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกทุกท่าน ต่อมาแต้ม สองตัวบนนะครับของอาสาลิกา คำนวณได้ศูนย์สามเจ็ดแปด ต่อมาก็แต้มรวมร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ทองก้อน คำนวณได้หกแปดเก้าสอง แต้มล่างของอาจารย์สุภโชค คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกแปดเก้า แต้มสนบนได้ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกแปดเก้า แต้มสามตัวได้ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ